สวัสดีครับผมฐนกร กันต์กรินนะฮะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันแบบ สบายๆนะฮะผมจะมาเล่าเรื่องราว จากหนังสือของกฤษณมูรตินะฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคง เคยเห็นสระน้ำหรือบ่อน้ำเล็กๆแคบๆข้างทางนะเวลาเราไปต่างจังหวัดหรือไปชนบทหรือแม้กระทั่ง ตามชานเมืองกรุงเทพ นะฮะ เป็นบ่อเล็กๆมันไม่มีทางต่อเชื่อมกับแม่น้ำใหญ่นะ แม่น้ำใหญ่เนี่ยมันก็จะไหลต่อเนื่องไปอย่าง ลึกล้ำและกว้างขวางนะแต่ว่าสระน้ำที่ผมพูดถึงเนี่ยมักจะ หมักหมมไปด้วยสิ่งปฏิกูลต่างๆนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้ต่อเชื่อมกับแม่น้ำนะฮะ แล้วก็ในนั้นก็ไม่มีสัตว์ไม่มีปลาอาศัยอยู่เลยนะครับ เป็นสระนิ่งๆส่วนแม่น้ำกว้างใหญ่นั้นก็เต็มไปด้วยชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ฮะแล้วก็ มันก็หลั่งไหลต่อเนื่องไปอย่างมีชีวิตชีวาไหลลง ทะเลไหลลงแม่น้ำสายใหญ่ๆนะฮะประมาณนี้ คนเราก็มีสภาพเช่นนั้นนะฮะ พวกเราเนี่ยมักจะขุดสระเล็กๆให้ตัวเขาเอง เพื่อที่จะอยู่ห่างกระแสอันสดใสของชีวิต และในสระเล็กๆนั่นเองที่พวกเขาก็จะอับเฉาเขาก็จะตาย และการหยุดนิ่งและการเสื่อมสลายนี้เอง ที่เรานิยมเรียกกันว่าชีวิต นั่นหมายความว่า เราทุกคนต้องการสภาพที่คงที่ เราอยากให้ความปรารถนาบางอย่างของเรามีอยู่ต่อไปนะฮะไม่มีที่สิ้นสุด เราอยากให้ความสุข มีอยู่ต่อเนื่องนะเราจึงได้ขุดสระเล็กๆกักขังตัวเองไว้ อยู่กับความทะเยอทะยานอยู่กับวัฒนธรรม กับความกลัว กับพระผู้เป็นเจ้า แล้วก็กับการบูชาในลักษณะต่างๆ และในที่นั้นเองที่พวกเราได้ตายลงไป แล้วก็ปล่อยให้กระแสชีวิตไหลผ่านไป กระแสชีวิตซึ่งไม่คงที่ ซึ่งเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง มีชีวิตชีวามีความลึกซึ้งมีความสมบูรณ์ และเต็มไปด้วยความงดงาม ท่านลองสังเกตนะเมื่อท่านนั่งนิ่งๆเงียบๆอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ ท่านจะได้ยินเสียงเพลงแห่งแม่น้ำนั้น เสียงคลื่นกระทบชายฝั่ง และเสียงไหลของสายน้ำ สัมผัสแห่งความเคลื่อนไหวเนี่ยจะมีอยู่อย่างสม่ำเสมอ และความเคลื่อนไหวนั้น มุ่งไปสู่ความกว้าง และความลึก แต่ในสระน้ำน้อยๆ ความเคลื่อนไหวต่างๆก็จะไม่ปรากฏ น้ำที่อยู่ในสระน้ำนั้นจะหยุดนิ่ง และถ้าหากท่านสังเกต ท่านก็จะเห็นว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องการ เราทุกคนต้องการสระน้ำเล็กๆซึ่งอยู่ห่างจากกระแสชีวิต นะจากกระแสของแม่น้ำสายใหญ่ เรามักจะยืนยันว่า มีชีวิตในสระน้อยๆนั้นถูกต้องแล้วนะ และเราก็ได้สร้างปรัชญาสนับสนุนความคิดดังกล่าว เราไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะเราเชื่อว่า สิ่งซึ่งเรายึดถือนั้น จะก่อให้เกิดความมั่นคง การแสวงหาความมั่นคงมีความหมายว่าอะไร มันก็หมายความว่าเราอยากให้ความสุขของเรานั้นมีอยู่อย่างต่อเนื่องไปไม่สิ้นสุด เราอยากให้ความทุกข์สิ้นสุดและก็หยุดยั้งลงเร็วที่สุด เราต้องการให้ตัวเองเป็นอมตะ โดยอาศัยชื่ออาศัยวงตระกูล และโดยอาศัยทรัพย์สมบัติที่เราสะสมไว้ พวกเราปรารถนาความมั่นคงในความสัมพันธ์ระหว่างเรากับผู้อื่น และในกิจกรรมการงานต่างๆซึ่งมีความหมายว่า เรามักจะแสวงหาชีวิตที่ต่อเนื่องในสระน้ำที่หยุดนิ่ง พวกเราไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ดังนั้น เราจึงสร้างสังคมที่รับประกันความมั่นคงของทรัพย์สิน และก็ชื่อเสียง แต่ชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งนั้นเลย ชีวิตมันไม่ใช่ความคงที่ สิ่งต่างๆในโลกนี้ไม่คงที่ เช่นเดียวกับใบไม้ที่ร่วงหล่นจากต้นไม้ มันไม่มีสิ่งใดอยู่ได้อย่างอมตะ ความเปลี่ยนแปลงและก็ความตายมีอยู่อย่างสม่ำเสมอ ท่านเคยสังเกตต้นไม้ที่ไร้ใบที่ยืนเด่น อยู่ตัดกับฉากท้องฟ้าหรือไม่ มันมีความสวยงามอย่างไรบ้าง ท่านเคยสังเกตเห็นบ้างไหมครับ กิ่งก้านของมันจะโดดเด่นชัดเจน และสภาพไร้ใบของมัน มีบทกวี และก็มีบทเพลงปรากฏอยู่ ใบทุกใบร่วงหล่นลงไป และต้นไม้ จะรอคอยฤดูใบไม้ผลิ และเมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึง ต้นไม้ก็จะอิ่มเอิบเบิกบานไปด้วยเสียงดนตรีแห่งใบไม้ ซึ่งจะร่วงหล่นลงไปอีก เมื่อฤดูใบไม้ร่วงมาถึง และนี่ก็เป็นวิถีแห่งชีวิต แต่เราไม่ต้องการภาวะนั้นใช่หรือเปล่า เราจะยึดมั่นอยู่กับลูก กับประเพณี กับสังคม กับความดีเล็กๆน้อยๆ เพราะเราต้องการความมั่นคง และนี่เองเป็นเหตุผลของการกลัวความตาย เรากลัวสูญเสียสิ่งที่เรารู้จัก แต่ในขณะเดียวกันชีวิตเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นไปตามที่เราปรารถนาได้ ชีวิตไม่มีความคงที่ เมื่อถึงเวลานกก็ต้องตาย หิมะก็จะละลายหายไป ต้นไม้ก็ถูกตัดโค่น หรือไม่ก็ล้มลงด้วยพายุ แต่เรามักจะปรารถนาให้ความมั่นคงเกิดขึ้นกับสิ่งที่เราพอใจ เราต้องการตำแหน่ง เราต้องการอำนาจเหนือผู้อื่นตลอดเวลา เราปฏิเสธการยอมรับชีวิตตามความเป็นจริง ความจริงของชีวิตก็เปรียบเสมือนสายน้ำ เปรียบเสมือนแม่น้ำ ซึ่งหลั่งไหลอย่างไม่สิ้นสุด จะแสวงหา จะค้นหา จะมุ่งไปข้างหน้า มันจะท่วมฝั่งและก็แทรกซึมไปในรอยแยกต่างๆด้วยน้ำ แต่จิตใจมักจะไม่ยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับตัวของมันเอง จิตใจจะเห็นว่ามันเป็นอันตราย และก็เสี่ยงเหลือเกินที่จะอยู่ภายในภาวะของความไม่มั่นคง ดังนั้นมันจึงสร้างกำแพงไว้ล้อมรอบตัวเอง เป็นกำแพงแห่งประเพณี กำแพงแห่งศาสนา เป็นกำแพงแห่งทฤษฎีทางรัฐศาสตร์และก็สังคม เป็นกำแพงแห่งครอบครัว ชื่อ ทรัพย์สมบัติ ความดีเล็กๆน้อยๆ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะอยู่ในกำแพง แล้วก็ห่างออกจากกระแสชีวิต ชีวิตคือการเคลื่อนไหวที่ไม่คงที่ และมันพยายามอย่างไม่หยุดยั้งที่จะซึม ที่จะทำลายกำแพงเหล่านี้ ซึ่งเป็นกำแพงที่ทำให้เกิดความสับสน ความทุกข์ พระผู้เป็นเจ้าใดๆก็ตามที่อยู่ในกำแพง เป็นพระผู้เป็นเจ้าที่ไม่ถูกต้อง และปรัชญาต่างๆของเขาก็ไม่มีความหมายเลย เพราะว่าชีวิตที่แท้นั้นอยู่เหนือปรัชญาเหล่านั้น จิตใจซึ่งไม่มีกำแพง จิตใจซึ่งไม่ถูกทับถมด้วยสิ่งที่ได้รับ หรือสิ่งที่ได้สะสม หรือสิ่งที่ได้รู้ จิตใจซึ่งอยู่เหนือกาลเวลาและไม่คงที่ จิตใจเช่นนี้จะเห็นชีวิตในมิติที่เป็นชีวิต และจิตใจเช่นนั้นน่ะคือชีวิต เพราะชีวิตโดยแท้จริงแล้วไม่มีที่ที่จะหยุดพัก แต่เราทุกคนเนี่ยต้องการที่จะหยุดพัก เราทุกคนต้องการที่ สำหรับจะหยุดพัก ต้องการมีบ้านเล็กๆมีชื่อเสียงมีตำแหน่ง และเรามาคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญ เราต้องการความคงที่ และได้สร้างวัฒนธรรมให้เกิดขึ้น โดยวางรากฐานอยู่บนความต้องการนี้ และเราได้ประดิษฐ์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งก็ไม่ได้เป็นพระผู้เป็นเจ้าจริงๆเลย แต่เป็นเพียงภาพซึ่งสร้างขึ้นจากความปรารถนาของเรานั่นเอง จิตใจที่แสวงหาความคงที่จะหยุดนิ่งในไม่ช้า เช่นเดียวกับสระน้ำข้างแม่น้ำใหญ่ และในเวลาไม่นานนัก มันก็จะเต็มไปด้วยความสกปรกจากปฏิกูล และมันก็จะเสื่อม จิตใจซึ่งปราศจากกำแพง ปราศจากจุดยืน ปราศจากวงล้อม ปราศจากที่พักพิง แต่เคลื่อนที่ไปอย่างสมบูรณ์กับชีวิต มุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง มีการค้นหา มีการเกิด มีการทะลุทลายกำแพงที่กักขังอยู่ จิตใจเช่นนี้ จึงจะมีความสุข มีความแจ่มใส และก็ใหม่อยู่เสมอ เพราะในตัวของมันเองจะมีความสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลา ท่านเข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่หรือเปล่า จริงๆแล้ว ท่านก็ควรจะเข้าใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะสิ่งที่ผมพูดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาที่แท้ และเมื่อท่านเข้าใจ ชีวิตของท่านก็จะยกระดับขึ้น จะเปลี่ยนแปลงสูงขึ้น ความสัมพันธ์ของท่านกับโลกรอบข้างก็จะเปลี่ยนไป ความสัมพันธ์ของท่านกับเพื่อนบ้านของท่านจะเปลี่ยนไป ความสัมพันธ์กับภรรยาหรือสามี มันก็จะมีความหมายใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง และเมื่อนั้นท่านจะไม่พยายามเติมตัวท่านเองให้เต็มด้วยสิ่งใดเลย ท่านจะมองเห็นว่า ความพยายามให้เกิดความเต็มนั้น จะนำมาสู่ความเสียใจและความทุกข์ยาก นี่เป็นเหตุผลที่ท่านควรไต่ถามครูของท่านถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้ และก็อภิปรายในกลุ่มของท่าน ถ้าท่านเข้าใจมันได้ ท่านก็เริ่มสามารถจะเข้าใจความจริงของชีวิต และในความเข้าใจนั้น ท่านก็จะพบกับความสวยงามและความรักอันยิ่งใหญ่ ความเบิกบานและความดีงาม แต่หากจิตใจได้ทุ่มเทกำลังของมันเพื่อสระน้ำของความมั่นคง ของความคงที่ไม่เปลี่ยนแปลง จิตใจเช่นนี้ จะเป็นหนทางไปสู่ความมืด และความเคี้ยวคด และเมื่อการวางรากฐานในสระน้ำน้อยๆได้เกิดขึ้น จิตใจก็จะเกิดความกลัวที่จะขยายตนเองให้กว้างออกไป เกิดความกลัวที่จะแสวงหา ที่จะค้นหา แต่โดยความจริงแล้ว พระผู้เป็นเจ้าหรือสัจจะ หรืออะไรก็ตามแต่ที่ท่านจะเรียก จะอยู่เหนือสระน้ำน้อยๆนี้ ศาสนาคืออะไร มันไม่ได้อยู่ที่บทเพลงสวด มันไม่ได้อยู่ในการกระทำการบูชา มันไม่ได้อยู่ในพิธีกรรม มันไม่ได้หมายถึงการให้ความนับถือแก่พระผู้เป็นเจ้าหรือรูปปั้น มันไม่ใช่วัดหรือโบสถ์ ไม่ใช่การอ่านคัมภีร์ มันไม่ใช่การท่องบนชื่ออันศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรอื่นๆที่เป็นเรื่องไสยศาสตร์ ซึ่งมนุษย์ได้สร้างขึ้น ศาสนาไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นเลย ศาสนาเป็นความรู้สึกดีงามและเป็นความรัก เช่นเดียวกับกระแสน้ำ ที่มีชีวิตเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาและก็ไม่มีที่สิ้นสุด ในภาวะเช่นนั้น ท่านจะพบว่า ในชั่วขณะนั้น การแสวงหาใดๆไม่จำเป็นอีกต่อไป และการสิ้นสุดการแสวงหานี้ ก็จะเป็นการเริ่มต้นอะไรบางอย่างซึ่งแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง การแสวงหาพระเจ้า แสวงหาสัจจะ ความพยายามเป็นคนดีที่แท้ ซึ่งไม่ใช่เพื่อการสะสมความดีหรือความอ่อนน้อม แต่เป็นการแสวงหาสิ่งซึ่งอยู่เหนือความคิด และเล่ห์กลของจิตใจ ซึ่งหมายถึงการมีหัวใจให้กับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ มีชีวิตอยู่กับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ และเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งนั้น ในภาวะเช่นนี้เองที่เราเรียกว่าศาสนา และตัวท่านเองสามารถทำเช่นนี้ได้ เมื่อท่านออกจากสระน้ำน้อยๆ ซึ่งท่านได้สร้างมันขึ้น และไปอยู่ในกระแสแห่งชีวิต เมื่อนั้น ชีวิตจึงจะให้ความหมายแก่ท่าน เพราะเมื่อนั้นท่านจะไม่กักขังตัวเอง ชีวิตจะพาท่านเคลื่อนไปอย่างที่มันประสงค์ เพราะท่าน ได้เป็นส่วนหนึ่งของมัน เมื่อนั้น ท่านก็จะไม่มีปัญหาเรื่องความมั่นคงปลอดภัย จะไม่มีปัญหาที่เกิดจากคนนู้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนั้น และสิ่งนี้ คือความงดงามของชีวิต ครับนี่ก็เป็นบทความจากหนังสือ แห่งความเข้าใจชีวิตและการศึกษาที่แท้นะฮะชื่อตอนว่ากระแสแห่งชีวิต กระแสแห่งชีวิตที่กฤษณมูรติเปรียบเทียบเป็นสระน้ำเล็กๆนะฮะที่ อยู่ในกับที่มีกำแพงล้อมรอบไม่ได้เคลื่อนตัวไปไหนเลยฮะไม่เหมือนแม่น้ำสายใหญ่ๆในปัจจุบันนี้เรานิยมเรียกกันว่าคอมฟอร์ทโซนนั่นเองนะฮะถ้าท่านไม่ได้ ดิ้นรนไม่แสวงหาเพื่อที่จะขยับออกจากคอมฟอร์ทโซนเนี่ยมันก็จะเป็นในสิ่งที่ ข้อความที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนะฮะลองศึกษาดูลองสืบค้นดูฮะ ลองกลับไปคิดดูนะฮะว่าท่าน ตั้งตัวเองอยู่ในคอมฟอร์ทโซนหรือว่าสร้างคอมฟอร์ทโซนขึ้นมาให้กับตัวเองหรือเปล่า ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วผมแนะนำว่าให้ท่านกระโจนเข้าไปสู่กระแสแห่งชีวิตเพื่อความงดงามเพื่อความสร้างสรรค์ต่างๆนานาที่เกิดขึ้นกับตัวท่านครับ ถ้าชอบบทความก็กดไลค์กดแชร์นะฮะ ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe ก็ ติดตามกันได้เลยฮะจะมีคลิปดีๆ อย่างนี้ เสมอๆครับขอบคุณและสวัสดีครับ